สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสอง4ประตูราคาประหยัดนะคะ เอกสารต่างๆมีครบเลยค่ะทุกท่านกับรถกระบะคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton 2.4 ปี 2011 รถสวยหน้าหลังเดิมๆ สภาพดีไม่มีชนหนักค่ะ สีภายนอกดูดีนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ ขับใช้งานได้ปกติ เลขไมล์ 295,000 โลค่ะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีพร้อมใช้นะคะ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น รถพร้อมใช้งาน ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบค่ะ ทั้งเบนซินและ LPG นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในสวยๆ เอกสารมีครบด้วยค่ะ ราคาเพียง 139,000 บาท ดูรถได้ในอำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ เน้นโทรโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ